สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด สอง นะ จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ สี่ แปด แปด สี่ เนาะ สี่ ห้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด ห้า แปด เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ สี่ แปด แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ สอง แปด สี่ หก แปด สี่ แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด เก้า นะคะ เลขคู่เลขคี่เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี สำหรับบ่าย ศูนย์กับ สาม หนึ่งกับ สี่ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด นะ ศูนย์ สาม สาม สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นเอาเด้อ ทั้ง วี ไอ พี ทั้งปกตินะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายเด้อ สลับกันแน่นอน นี่ที่เราทำนะ สำหรับพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ปกติ อันนี้ วี ไอ พี อันนี้ปกติ อันนี้ วี ไอ พี ยังไงก็ต้องมีศูนย์มีสามเด้อ ระบังเบิ้ล ศูนย์ สาม สาม นะ สี่ เจ็ด หนึ่ง อันนี้รอบเช้านะคะ อันนี้รอบบ่ายนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ จับคู่ลุ้นเอานะ สวัสดีค่ะ